สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี CB 300R ปี 2018 เลขไมล์เพียง 14,000 โลเท่านั้นนะครับ สภาพบอกเลยสวยๆ มีแต่งมาหล่อๆ นะครับ รถพร้อมใช้งานรายละเอียดเป็นไงลองไปชมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ Honda CB 300R นะครับ ปี 2018 นะครับ คันนี้ก็ไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆ อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถวิ่งไปเพียง 14,000 กว่าโลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ลองดูนะครับ สภาพรถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ชุดสีสวยเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อยทั่วไปนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมแบบสวยมากนะครับ นี่ครับ ก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับ ฝากระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับ แล้วก็ มีตุ๊กตาแต่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีของแต่งนิดหน่อยครับ พวกไฟบอกเกียร์ติดเพิ่มมานะครับ มีแคชบาร์นะครับนี่ครับ พวกฝาปิด น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับ พวกอุดโครงนะครับ อะไรพวกนี้ครับ ของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เหลือก็รถเดิมๆหมดเลยนะครับ ท่อเดิมเครื่องเดิมนะครับ นี่ครับ โดยรวมนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะซ่อมนะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ ใสๆนะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนลงขายนะครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่ครับ เอาไปรถพร้อมใช้ได้เลยนะครับ มาดูด้านหน้านะครับนี่ครับ มีกาดหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับ ครับ เครื่องสะอาดใสๆเลยนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ลองขี่ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ไม่นานนะครับ ยางปี 2023 นะครับ ดอกยังเต็มๆเลยนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับ เรียกว่ารถเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ มีอุด mark จานไฟมาให้ด้วยนะครับ ของแต่งนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ นี่ครับ โซ่สเตอร์ยังเต็มๆนะครับ น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วชุดหนึ่งนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเลยครับนี่ครับ ฟันยังเต็มๆแน่นๆเลยนะครับ โซ่ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ใช้ได้เยอะนะครับ เจ้าของเขาดูแลดีนะครับ service ตลอดเลยนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ ปี 23 เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดอกเต็มๆเลยนะครับ ยางเดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นยาง Pirelli นะครับใช่ครับ Pirelli นะครับ Diablo นะครับ นะครับลายสายฟ้านะครับหล่อๆเลยเอาไปใช้ยาวๆนะครับดอกเต็มๆเดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดแบตเตอรี่ใหม่นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นี่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไฟสูงไฟต่ำไฟสถานะใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ นี่ ไฟ stopper ใช้ได้ครับ ระบบ ABS ทำงานปกตินะครับผมลองขี่ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้น้ำมันเหลือน้อยหน่อยนะครับ ไฟสถานะอะไรติดหมดนะครับ ไม่มี burn ไม่มีด่างนะครับ นี่ครับโดยรวมคือรถสวยๆเลยนะครับ แต่งมาให้หล่อๆแล้วครับเอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าคนใดนะครับที่สนใจนะครับ CB 300R ปี 2018 เลขไมล์เพียง 14,000 โลคันนี้นะครับสามารถมาดูรถจริงได้นะครับที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่กรุงเทพถนนพระราม 3 ติดกับ BRT วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ รับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับรวมถึงเครดิตการซื้อขายนะครับเราซื้อขายจริงส่งจริงนะครับสามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับ ลูกค้าที่มาจำมานะครับอยู่บ้านเรารับรถสบายใจได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะครับลองมาดูได้เลยนะครับติดต่อมานะครับสวัสดีครับ